สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงบทเรียนที่เราได้รับจากช่วงโควิดนะครับว่าเราต้องทำอย่างไรกับการลงทุนนะครับ ผมก็มีบทเรียนแนะนำ3ข้อนะครับซึ่งจะเจอในสไลด์หน้า2นะครับก็ข้อแรกคือว่า ตกใจนะ don't panic stay invested and stay diversified นะครับ ข้อที่2ก็คือว่า in extreme fear คือในภาวะที่ทุกคนตกใจกลัวสุดขีดเนี่ยเราต้องซื้อ ข้อที่3นะครับ ทำการบ้านนิดนึงนะครับแล้วก็ จะพบว่าในช่วง crisis ช่วงวิกฤตเนี่ยจะต้องมีผู้ชนะหรือว่าธุรกิจที่ได้ประโยชน์หรือว่าอยู่รอดเสมอนะครับนี่เรามาดูแต่ละข้อกันนะครับเริ่มที่ข้อแรกนะครับ จะตกใจแล้วก็เราก็ต้องลงทุนนะครับ stay invested ผมได้ภาพนี้ในหน้า3เนี่ยนะครับมาจากพิมโก้ ก็สอนเราว่าตอนเกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะครับ คนจำนวนมากเนี่ยจะตกใจแล้วก็พากันเทขายหุ้นช่วงที่หุ้นลงเยอะๆ พอขายไปแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้สึกสบายใจถ้าหุ้นลงต่อว่าโชคดีแล้วเราขายแล้วนะครับ แต่กว่าเขาจะกลับมาซื้อเนี่ย อีกครั้งหนึ่งก็คือตลาดหุ้นฟื้นมาเยอะแล้วแล้วก็ทุกอย่างก็คลี่คลายไปเยอะแล้วคนกลุ่มนี้ก็จะพลาดโอกาสตอนตลาดหุ้นฟื้นหลังจากจุด bottom นะครับก็เป็นการลงทุนที่เรียกได้ว่า พลาดโอกาสตอนตลาดฟื้นจริงๆนะครับเหตุการณ์แบบนี้ครับเกิดขึ้นกับเราไหมก็เกิดกับเราในปีนี้นะครับตัวหน้า4นะครับหน้า4เนี่ยผมก็เอากราฟง่ายๆของดัชนีหุ้นไทย SET Index นะครับ ในช่วง3เดือนแรกเนี่ยหุ้นไทยก็ตกลงไปนะครับต่ำสุดนี่ก็ลบไปประมาณ 35% นะครับ ถ้าวันนั้นเราตกใจกลัวแล้วเราก็ขายหุ้นนะครับเราก็จะขาดทุน มากมายนะครับ1ใน3ของพอร์ต แต่ถ้าเราอยู่เฉยๆนะครับ stay invested เราก็ จะอยู่กับตลาดช่วงนึงฟื้นขาขึ้นนะครับก็ขึ้นมาพอสมควรทำให้ตลาดหุ้นไทยถึง สิ้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็ติดลบไม่มากเท่าไหร่นะครับเพราะบทเรียนของเราที่อยากจะให้ทุกท่านได้เรียนรู้คือว่า เวลาเกิดความตกใจนะครับอย่าเทขายหุ้น ถ้าเราเทขายถ้าเพื่อนขายแล้วเราขายด้วยเราก็จะ พลาดโอกาสตลาดหุ้นฟื้นนะครับ มาดูหน้า5นะครับอีกเรื่องนึงที่เกี่ยวข้องกันคือว่านอกจากการ stay invested แล้วเนี่ยนะครับเราก็ควรจะลงทุนกระจายด้วยนะครับ ในภาพนี้นะครับผมก็ให้ดูจากซ้ายไปขวาก็คือผลตอบแทน5เดือนแรกของกองทุนนะครับแต่ละรูปแบบนะครับเริ่มตั้งแต่ซ้ายสุดคือตราสารหนี้ต่อมาคือหุ้นไทยต่อมาคือหุ้นโลกแล้วก็สินทรัพย์ทางเลือกตัว iProp แล้วก็ทองคำนะครับ จะเห็นได้ว่าในช่วงที่เราผ่านวิกฤตนะครับสินทรัพย์แต่ละกลุ่มเนี่ย มีผลตอบแทนไม่เหมือนกันนะครับสินทรัพย์กลุ่มเสี่ยงอย่างหุ้นหรือว่าทางเลือกเนี่ยก็จะปรับตัวลงแต่ก็ลงไม่เท่ากันนะครับทางเลือกก็ลงน้อยกว่าสินทรัพย์ที่เป็น safe haven ก็ อย่างตราสารหนี้ก็บวกเล็กน้อย ส่วนทองคำก็จะบวกไปเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นภาวะซึ่งเราก็คาดเดาได้เสมอว่าเวลาเกิดวิกฤตเนี่ยสินทรัพย์เสี่ยงถูกเทขายสินทรัพย์ที่เป็น safe haven ก็ได้รับความนิยมราคาขึ้นนะครับ ถ้าเราจัดพอร์ตกระจายหลายๆกลุ่มนะครับผลลัพธ์ก็คือว่าพอร์ตเราจะมีความผันผวนน้อยกว่ามีหุ้นอย่างเดียวนะครับอย่างยกตัวอย่างกองทุน Principal iBalance ซึ่งเราลงทุนผสมสินทรัพย์ 5 กลุ่มที่เราไล่เรียงมาเนี่ยนะครับผลว่าช่วง 5 เดือนแรกเนี่ยก็ติดลบไปแค่ 6% น้อยกว่า ตลาดหุ้นนะครับ เกินครึ่งนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งคือการจัดพอร์ตแบบเพื่อเกษียณนะครับอันนี้เป็นกองทุน Principal สมดุลตามอายุหรือ Target Date นะครับเป็น TD 40 ก็คือคนที่คาดว่าจะเกษียณในช่วงปี 2031 ถึง 2040 นะครับก็สินทรัพย์ 5 กลุ่มเหมือนกันเลยนะครับตราสารหนี้หุ้นไทยหุ้นโลกทางเลือกทองคำ ปรากฏว่าผลตอบแทนติดลบแค่ 3% นะครับดังนั้นสิ่งที่ผมเรียนย้ำบทเรียนแรกคือว่า ในช่วงที่ผ่านมานะครับเราเรียนรู้ว่าเราต้องไม่ตกใจนะครับ stay invested คือลงทุนไว้อย่าไปตกใจขายตลาดแย่ๆแล้วก็ stay diversified คือว่าจัดพอร์ตกระจายไว้ก่อนทำให้เงินเราเนี่ยมีความผันผวนน้อยกว่าตลาด นะครับ มาบทเรียนข้อที่2ครับในหน้า6นะครับอันนี้ก็เป็น บทเรียนที่บอกเราว่าในช่วงที่เป็น extreme fear ก็คือคนตกใจกลัวสุดขีดเลยนะครับ มันคือจังหวะการซื้อของเรานะครับ กราฟนี้เนี่ยผมพลอตกราฟง่ายๆนะครับระหว่าง VIX Index นะครับซึ่งก็คือเส้นสีขาวด้านล่าง กับดัชนีS&P ซึ่งคือเส้นสีเขียวด้านบนนะครับ ย้อนไปประมาณ3ปีนะครับท่านจะเห็นได้ว่าเวลา VIX ก็คือเป็นดัชนีวัดความผันผวนนะครับของตลาดหุ้นเนี่ยนะครับเวลา VIX ขึ้นนะครับ เป็น เหมือนภูเขา แท่ง ชันๆเลยนะครับปรากฏว่า หุ้นก็ตกแรงนะครับ ก็คือเมื่อคนตกใจกลัวนะครับ VIX Index ขึ้นเยอะเนี่ยหุ้นก็ตกแรง พอคนคลี่คลายความกลัวพอ VIX เริ่มลงหุ้นก็ฟื้นนะครับจะเห็นได้ว่าในภาพนี้ย้อน3ปีเนี่ยมีเหตุการณ์ซึ่ง VIX ขึ้นไปแรงๆเนี่ยประมาณ 4-5 ครั้งนะครับ ครั้งล่าสุดก็คือเดือนมีนาที่ผ่านมาเห็นไหมครับ VIX ขึ้นไปประมาณ80กว่าจุดซึ่งเป็นเลเวลเท่ากับช่วงเกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะครับ แล้วก็เราเห็นว่าดัชนี S&P ก็ลงมาแรงนะครับหลายสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วพอข้ามสัปดาห์ข้ามเดือนเนี่ย VIX ก็ ลดลงก็คือคนคลายกังวลนะครับโควิดเริ่มคลี่คลายเนี่ยปรากฏว่าหุ้นก็ฟื้นนะครับ ภาพนี้จึงบอกเราว่าในช่วงที่เราตกใจกลัวสุดขีดเวลาคนเทขายทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับก็คือจังหวะของการซื้อของเราเพราะฉะนั้นผมก็อยากให้พวกเราเรียนรู้เป็นบทเรียนว่า ถ้าวันใดเราเห็นเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับคนตกใจกลัวเนี่ยเราต้องซื้อนะครับ ทีนี้มาถึงบทเรียนข้อที่ 3 ในหน้า 7 นะครับ ในภาวะวิกฤตทุกครั้งนี่นะครับต้องมีคนที่รอด หรือยิ่งไปกว่านั้นได้ประโยชน์จากวิกฤตนะครับ ในรอบโควิดที่ผ่านมานะครับเราพบว่ามีหุ้นหรือสินทรัพย์หลายตัวเนี่ยที่เอาตัวรอดได้ดี แถมยัง มีบางตัวเนี่ยที่โตดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับจากวิกฤตโควิดครั้งนี้นะครับ ตัวอย่างในหน้า 7 ก็คือหุ้นไทยนะครับ ทางซ้าย 2 ตัวนี้คือกลุ่มสาธารณูปโภคนะครับ utilities อย่างเช่น TTW ซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำประปาเอกชนรายใหญ่ หรือราชกรุ๊ปซึ่งเป็นผู้นำด้านพลังงานนะครับ ทั้ง 2 กลุ่มก็ ถือว่าของจำเป็นนะครับ เราก็ต้องใช้น้ำใช้ไฟ ก็เป็นกลุ่มซึ่งรายได้แทบไม่กระทบเลยนะครับ จากช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ ราคาหุ้นก็มีความผันผวนน้อยกว่าตลาดนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือบริษัทที่เป็น insurance broker TQM นะครับ ก็ปรากฏว่าช่วงโควิดเนี่ยเขากลับขาย ประกันได้ดีขึ้นนะครับ แล้วเขาขายออนไลน์ด้วยทำให้ margin ก็สูงขึ้นอีกนะครับ ขอย้ำนะครับ3รายชื่อเนี่ยเป็นตัวอย่างของหุ้นที่ เราพบว่า พอร์ตของกองทุนเราเนี่ยได้เลือกลงทุนช่วงก่อนโควิดนะครับ แล้วก็ มี ผลประกอบการซึ่งไม่กระทบจากโควิดนะครับ ทั้งนี้ต้องย้ำว่าไม่ใช่การใบ้หุ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าดูแล้วซื้อตามนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งเราตัดสินใจไปแล้ว แล้วก็ได้ประโยชน์จากหุ้นพวกนี้มาแล้วนะครับ มาดูหน้า 8 อันนี้เป็นหุ้นโลกนะครับ หุ้นโลกเนี่ยก็จะมีหลายกลุ่มมาก ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีที่ ยังไปได้จากโควิดนะครับ อย่างทางซ้ายเป็นโรงเรียนติวในจีนนะครับ ก็ชื่อ Tao Education Group นะครับ ก็ ปรากฏว่า เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยมีคนลงทะเบียนเรียนมากขึ้น 1.6 ล้านคน ปีแล้วมี 3 ล้าน ปีนี้มี 4.6 ล้านนะครับ ถามว่าคนเรียนตรงไหนเยอะขึ้นก็คือออนไลน์ คือบริษัทเนี่ยเขามีโรงเรียนแบบ ตัวต่อตัวคือแพงสุด เรียนห้องเรียนนะครับถูกลงมา แล้วก็เรียนออนไลน์ถูกสุด ช่วงโควิดทำให้การเรียนออนไลน์ยิ่งมีคนใช้ สมัครเรียนมากขึ้นนะครับ แล้วก็เทาเนี่ย มีธุรกิจที่น่าสนใจมากคือว่า เด็กที่สมัครเรียนติวแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่กับเขาตั้งแต่ป.1 ถึงม.6 ก็คือ 12 ปีเต็ม นั้นรายได้ก็จะต่อเนื่องค่อนข้างยาวนานครับ อีกตัวอย่างหนึ่งเป็นกลุ่มค้าปลีกก็คือ Amazon Amazon เนี่ยเรารู้จักกันดีว่าเป็นร้านค้าออนไลน์ที่ไม่มีหน้าร้าน แต่เขามีธุรกิจที่โตเร็วมากๆเหมือนกันคือ Cloud Computing นะครับ Amazon เนี่ยมีผู้ ใช้บริการหลายร้อยล้านคน แต่ว่าเขามีกลุ่มชื่อว่า Prime Members เนี่ยนะครับที่จ่ายค่าสมาชิกทุกปีนะครับ140 ล้านคนทั่วโลก อันนี้คือเป็นรายได้ที่ต่อเนื่องประจำนะครับ แล้วในหลายบริษัทช่วงที่ผ่านมาก็ ปลดคนงานบ้างลดเงินเดือนบ้างนะครับ แต่ Amazon เนี่ยมีคนงานมีพนักงานอยู่แล้ว 800,000 กว่าคน จ้างเพิ่มอีก 170,000 คน ซึ่งแปลว่าธุรกิจเขาโตขึ้นนะครับ ตัวอย่างที่ 3 อันนี้เป็นหุ้นเทคละนะครับ ก็คือ Zoom นะครับ ซึ่งก็เป็น ตัวอย่างของ ธุรกิจที่ ก่อนโควิดเนี่ยนะครับเขามีผู้ใช้บริการเนี่ยประมาณ10ล้านคนนะครับเป็น video meeting platform พอโควิดมาเนี่ยนะครับผู้ใช้บริการมากขึ้น30เท่าเป็น300ล้านคนถามว่าโควิดจบแล้วเนี่ย คนจะเลิกใช้ไหมผมว่าก็คนเราเริ่มจะคุ้นชินอย่างวันนี้ผมก็ บันทึกรายการคุยกันในรายการนะครับแบบออนไลน์ก็แปลว่า เราก็คุ้นชินกัน meeting ออนไลน์มากขึ้นผมเชื่อว่าหลังโควิดไปแล้วเนี่ยเราก็จะมีการ บินไปประชุมน้อยลงนะครับแล้วก็ทำออนไลน์มากขึ้นนี่ก็เป็น ธุรกิจที่เป็นตัวอย่างของ บริษัทที่ได้ประโยชน์นะครับหรือว่าเติบโตขึ้น หลังจากโควิด นะครับ มาหน้า9นะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่3แล้วนะครับเป็นกลุ่มสินทรัพย์ทางเลือกนะครับ ก็จะปรากฏว่าเราก็จะมีตัวอย่างของอสังหาริมทรัพย์หรือกอง REIT นะครับอย่างเช่น Frasers นะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มโลจิสติกส์นะครับมี99โครงการใน5ประเทศเวลาเราอยู่บ้านเราก็สั่งของออนไลน์มากขึ้น e-commerce ก็เติบโตเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็ได้ไม่ได้ผลกระทบจากโควิดเลยนะครับ แล้วข้อดีของโลจิสติกส์คือว่าสัญญาเช่ามันยาวนะครับประมาณ10ปี15ปีอย่างกองเนี้ยเฉลี่ยคือ5ปีกว่าๆ แล้วก็อัตราการเช่าผมไปดูมาล่าสุดเนี่ยก็ยัง 97.5% ก็คือเกือบเต็มร้อยก็ถือว่าโควิดไม่กระทบเลยนะครับอีกตัวหนึ่งเป็น Data Center อันนี้เป็นอสังหาซึ่งหลายคนมองข้ามนะครับเพราะมันเป็นตึกที่เขาสร้างมาเพื่อเก็บเซิร์ฟเวอร์ในการเก็บข้อมูลเวลาเราใช้ 5G บ้าง ใช้ออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆก็ต้องเก็บข้อมูลนะครับปรากฏว่า Keppel DC REIT เนี่ยมี ทั้งหมด18โครงการใน8ประเทศครับทั้งในยุโรปเอเชียและออสเตรเลียนะครับสัญญาเช่ายาวกว่าอีกเฉลี่ยสัก8ปีกว่า อัตราการเช่าแม้ผ่านโควิดมาแล้วก็ยังเกือบ 95% ก็คือแทบไม่กระทบเลยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น2กลุ่มนี้ Logistics Data Center ก็คือเป็นกลุ่มที่โควิดแทบทำอะไรเขาไม่ได้ อีกตัวอย่างหนึ่งคือ Infrastructure นะครับอันนี้เป็น Netlink ผู้รับสัมปทาน Fiber Optics รายเดียวสิงคโปร์นะครับรัฐบาลก็บอกว่า Netlink มีหน้าที่วางสายไฟเบอร์เนี่ยเข้าบ้านทุกหลังในสิงคโปร์เขาก็เลยมี user เนี่ย 1.4 ล้านคนนะครับแล้วก็มี การวางสายเข้าไปในอาคารสำนักงานแล้วก็ร้านค้าอีก 47,000 กว่าแห่งนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเขาปันผล 5% กว่าก็แปลว่าธุรกิจนี้เนี่ย มีรายได้ค่อนข้างมั่นคงแล้วก็เป็น monopoly ก็คือไม่มีคู่แข่งนะครับแล้วก็ แน่นอนว่าเราอยู่บ้านช่วงโควิดเนี่ยก็ทำให้การใช้ Data มากขึ้นนะครับผมก็จึงอยากจะเรียนย้ำว่า บทเรียนข้อที่3ของเราก็คือว่าในช่วง crisis นะครับช่วงวิกฤตทุกครั้งเนี่ยมันต้องมีธุรกิจที่ อยู่รอดปลอดภัยหรือว่าได้ประโยชน์ด้วยซ้ำจากวิกฤตที่เกิดขึ้นเราก็ต้องเฟ้นหาทำการบ้านหาหุ้นพวกนี้นะครับก็อยากจะเรียนแนะนำนะครับว่ากองทุนที่เราเลือกลงทุนเนี่ยนะครับมี อะไรบ้างนะครับแล้วก็เขา เลือกหุ้นอย่างไรที่ผ่านวิกฤตมาได้ดีนะครับ นะครับอย่างไฟฟ้าประปาหรือ หุ้นโบรกเกอร์ประกันที่ผมเล่าตัวอย่างสักครู่นี้นะครับกองทุนนี้ก็ มีปันผลอัตราสูงกว่าเฉลี่ยในตลาดแล้วก็รับการประเมิน Morningstar 4 ดาวนะครับใครชอบหุ้นปันผลมีความผันผวนน้อยกว่าตลาดก็อยากแนะนำกองนี้นะครับ ถัดมาเป็นกองทุนหุ้นโลกนะครับ Principal Global Opportunity Fund หรือ GOPP GOP นะครับกองทุนนี้บริหารโดย Morgan Stanley นะครับ ช่วงที่ผ่านมาผมก็ยังประหลาดใจมากว่า แม้หุ้นตกเนี่ยเขาก็ยังสามารถสร้างอัลฟาคือผลตอบแทนส่วนเพิ่มจาก ดัชนีจากเทียบกับตลาดนะครับ มากกว่า 13% นะครับแค่ 5 เดือนครับ 13% อัลฟากองทุนนี้ก็ถือว่าเลือกหุ้นได้ดีอย่างเมื่อกี้เรายกตัวอย่างหุ้น เรื่อง e-commerce บ้างนะครับเรื่อง Rental บ้าง หรือว่า ตัว Zoom ที่เป็นแพลตฟอร์มประชุมออนไลน์นะครับก็ตัวกองได้ Morningstar 5 ดาว แล้ว GOP ในประเทศไทยที่เราทำ feeder เนี่ยก็ได้ 5 ดาวเช่นกันก็เป็น 5 ดาวทั้งฝั่ง Master Fund แล้วก็ Feeder Fund นะครับ อีกกองหนึ่งที่แนะนำคือ iProp นะครับอันนี้หลายคนรู้จักกันดีนะครับ อันนี้เราบริหารเองนะครับก็ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ทั้งไทยสิงคโปร์นะครับก็เน้นกลุ่มที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ครับ Logistics Data Center Infrastructure นะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มที่ แทบไม่รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับครับก็สรุปนะครับว่าสิ่งที่ผม แบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้ก็คือบทเรียน 3 ข้อกันนะครับข้อแรกคือว่า ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าตกใจนะครับให้เรา stay invested แล้วก็ stay diversified นะครับข้อที่ 2 เวลาทุกคนตกใจ กลัวแล้วก็ขายทุกอย่างที่ขวางหน้าเนี่ยนะครับ คือจังหวะการซื้อของเรานะครับข้อที่3นะครับทำการบ้านเยอะๆ ไม่ใช่ ทุกธุรกิจหรือทุกหุ้นจะโดนผลกระทบจากโควิดหรือจากวิกฤตใดๆก็ตามนะครับทุกครั้งของวิกฤตจะต้องมีคนได้ประโยชน์หรือคนที่ อยู่รอดปลอดภัยเสมอนะครับก็ทั้งหมดก็เป็นบทเรียนที่ผมอยากจะแนะนำนะครับจากที่เราเรียนรู้จากโควิดที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ผมมีเหลือบดูนะครับมีคำถามจากท่านผู้ชมนะครับ ถามมา ข้อแรกนะครับถามว่า เจอมาหลายบทเรียนแล้วนะครับตั้งแต่911 Brexit Trade War นะครับแล้วก็โควิดเนี่ย กำลังจะเริ่มลงทุน นะครับ เจอความผันผวนอีกในอนาคตทำอย่างไรก็ ขอกลับไปตอบที่เล่าในช่วงต้นก็คือว่า ทุกครั้งความผันผวนเนี่ยนะครับตลาดหุ้นจะตกใจคนก็จะเทขายนะครับทุกอย่างที่ขวางหน้าสินทรัพย์เสี่ยงก็จะลงปรับราคาปรับลงแรง ผมก็แนะนำว่าถ้าเจอกันแบบนั้นอีกนะครับเราก็ตั้งหลักดีๆตั้งสติอย่าตกใจ ใช้โอกาสนั้นเป็นการเลือกหุ้นดีราคาถูกลงนะครับถ้าเราเป็นผู้ลงทุนใหม่เนี่ยยิ่งต้อง ตั้งหลักเลยว่า หน้าที่เราคือการเลือกหุ้นตอนราคามันถูกใช่ไหมครับถ้าวิกฤตเข้ามาเราก็ต้องใช้โอกาสนั้นให้เป็นประโยชน์นะครับ คำถามข้อที่2นะครับถามว่า ถ้า โควิดกลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็น second wave นะครับ ตลาดจะผันผวนหนักกว่าเดิมหรือไม่ นะครับทำอย่างไรกับพอร์ตดีนะครับ ผมก็อยากแนะนำก่อนว่า ก่อนจะเกิด second wave เกิดหรือไม่ไม่รู้นะครับก่อนจะเกิดเนี่ยก็ควรจะจัดพอร์ตไปกระจายไว้ก่อนดีกว่าในพอร์ตเราจะมีทั้งตราสารหนี้หุ้นไทยหุ้นโลกอสังหาทางเลือกนะครับและทองคำในพอร์ตจะมีครบ5อย่างนะครับ ถ้ามันเกิด second wave อีกซึ่งตอนนี้ก็มีข่าว ในบางประเทศนะครับเรื่องความกังวลเรื่องนี้เนี่ย ผมคิดว่าตลาดจะผันผวนอีกครั้งหนึ่ง หนักกว่าเดิมไหมเนี่ยนี่ตอบยากเพราะว่า ต้องบอกกันว่าตอนนี้เรามีความกังวลเรื่อง gap นะคือช่องว่างระหว่างตลาดหุ้นก็คือ Wall Street กับเศรษฐกิจจริงคือ Main Street ตลาดหุ้นมันฟื้นเป็น V shape นะแต่เศรษฐกิจจริงเนี่ยมันใช้เวลานานมากกว่าจะฟื้น ก็ มีโอกาสครับที่ second wave จะทำให้ตลาดหุ้นกลับไปปรับฐานอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนักกว่าเดิมหรือไม่เนี่ยต้องรอดูเรื่องเศรษฐกิจนะครับแต่ผมคิดว่า ถ้าพูดถึงข่าวดีก็คือว่า มีหลายคนบอกว่ามีนักลงทุนจำนวนมากทั่วโลกเนี่ยที่ตกรถไฟก็คือว่าช่วงตลาดลงไปกลางมีนาเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อก็ถือเงินสดรอไว้เพราะฉะนั้นก็ถ้ามองเป็นโลก ถ้ามองเป็นแง่ดีคือว่า ตลาดหุ้นลงอีกครั้งรอบนี้เนี่ยอาจจะมีคนรอซื้ออยู่ก็อาจจะทำให้ผันผวนไม่มากอย่างรอบที่ผ่านมานะครับก็ ฝากไว้นะครับสวัสดีครับ